นะครับครับ ครับผมนี่ยังไงผมรบกวนอาจารย์ให้พรสักนิดนะครับผม อาจารย์เชิญครับ ครับ อ๋อเรื่องแถว
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็คงเป็น หลายๆปีที่ ครูมาที่นี่นะคะ ก็ยินดีนะคะ
หรือเปล่าอาจารย์ถือ
ที่ได้พบพวกเราทุกคน แล้วก็รุ่นนี้ต้องบอกว่าเหนียวแน่นมากๆนะคะ สามัคคี แล้วก็ได้ทราบว่ารุ่นนี้มีลูกศิษย์ที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากมาย ไม่ว่าจะประกอบธุรกิจ หรือจะรับราชการก็ประสบความสำเร็จนะคะ ก็ วันนี้อยากจะบอกว่าขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ ก็จะสิ้นปีแล้ว ก็ขออวยพรเลยนะคะ ขอให้ทุกคน ได้ประสบความสำเร็จ ทั้งในหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นงานราชการ หรือกิจการส่วนตัว ก็ขอให้ทุกคนได้ประสบความสำเร็จ เป็นคนดีของสังคม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากทุกข์ทั้งปวงนะคะ ขอขอบคุณที่ยังเชิญครูมากันทุกปี และยินดีจะมา เท่าที่มาไหวนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องเอาที่ไปเขาเลยที่แดงที่แดง ไม่ที่ไม่เลยเขาคนเดียวตัวแรก อาจารย์ครับ อาจารย์ฝากหน่อย
ที่ถือนี่เลย
เรามีไลฟ์สดด้วยนะ
ค่ะ เอ่อก็สวัสดี เอ่อ นักเรียนทุกคนนะคะ ก็หลายคนก็ยังจำหน้ากันพอได้ แต่อีกหลายคนก็ต้องถามชื่อก่อน เพราะว่าพวกเราก็โตขึ้นนะคะ ครูเองก็แก่ลง เธอก็อาจจะยังจำครูไม่ได้นะคะอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราพบกันที่ไหน นะ ถ้าครูจำไม่ได้ นักเรียนก็ทักด้วยนะคะ ทักด้วยว่าเป็นลูกศิษย์ นะของครูมณิษฐ์อ๋อโอเคค่ะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็รู้สึกขอบคุณมากที่นึกถึงครู นึกถึงครูหลายคน ทีนี้วันนี้เราอาจจะต้องกลับเร็วนิดนึง พอดีเจอกันสองงานนะคะ ครูก็ ขออวยพรนะคะ ให้นักเรียนทุกคน นะ ลูกศิษย์ของครูทุกคน ประสบความสำเร็จ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีครอบครัว มีลูกที่สมความปรารถนาของเราทุกคน สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตยืนนะคะ รายงานตัวค่ะ บุษบาบุญเรืองค่ะ สอนภาษาอังกฤษนะคะ เมื่อสอนภาษาอังกฤษครูขอใช้ภาษาอังกฤษสักหน่อยนะคะ เดือนนี้ธันวาคมแล้ว เพราะฉะนั้น Merry Christmas and a Happy New Year ค่ะ ขอบคุณนะคะ
และลูกศิษย์ที่รักทุกคนนะครับ นะความเป็นลูกศิษย์นั้น เป็นจนตายนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเจอกันที่ไหนนะก็ทักทายด้วย นะจะให้ คุณครูช่วยอะไรก็ บอกได้ นะ หรือนักเรียนจะทำอะไรก็ นะบอกบอกกันนะครับ เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยรุ่นเดียวกันเนี่ยสำคัญที่สุดคือความจริงใจ นะเราอยู่ด้วยกันเนี่ย ถ้าไม่มีความจริงใจกันแล้วเนี่ยนะครับมันคงไม่เหนียวแน่นนะเพราะฉะนั้นรุ่นเธอเนี่ยรุ่น เจ็ดสิบสามเนี่ยนะครับรู้สึกว่ามีความรักสามัคคี จัดทุกปีกูมาทุกปี นะครับ บางปีมาในจำได้ร้องเพลงด้วย แต่วันนี้โอกาสไปน้อยหน่อยไม่ได้ร้องนะเพราะผมต้องไปงานต่อนะครับ ยินดีนะครับที่ ลูกศิษย์ประสบความสำเร็จนะ ที่เจอหน้าเนี่ยเกือบทุกคนเลย แล้วก็ ดีใจนะครับก็มี หลายคนนะครับที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน นะแล้วก็ อาชีพธุรกิจส่วนตัว นะขอให้ ทุกคนนะครับรักษาความดีอันนี้ไว้นะปีใหม่แล้วนะครับ ทำแต่ความดี นะครับและความดีมันจะ ตอบสนองเราเองนะครับขอให้โชคดีนะครับ ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนครับสวัสดีครับ ครับเดี๋ยวเชิญอาจารย์สติต่อที่หนึ่งพูด
ให้พูด
สวัสดีครับ ศิษย์เก่า พระปฐมวิทยาลัยรุ่นเจ็ดสิบสาม บรรดาอาจารย์ที่พูดมา เมื่อสักครู่นี้ อาจารย์ อาจจะเป็น อาจารย์ที่ แปลกไปกว่านิดนึง นอกจากเป็นอาจารย์พระปฐมวิทยาลัยนะครับ แล้ว ก็ยังเป็นศิษย์เก่า พระปฐมวิทยาลัยด้วย นะครับ รุ่นของอาจารย์ก็คือรุ่นห้าสิบเจ็ดครับ รุ่นห้าสิบเจ็ดนะฮะ ก็ยิ่งยิ่งดีใจใหญ่ ที่ ศิษย์เก่าแล้วก็ลูกศิษย์ ก็ยังดีใจที่ นึกถึงครูบาอาจารย์ นะครับก็มีความภูมิใจแล้วก็ปลื้มใจใน การสอนของ ของครู นะครับครูอาจจะ เอ่อเวลาสอนเนี่ยถ้าใครเคยเรียนกับ กับกับครูนะครับ ครูมีความตั้งใจมาก สังเกตได้จากการที่ครูสอนเนี่ย ครูจะดุ นะครับถ้าใครไม่ตั้งใจฟัง นะครับเพราะฉะนั้น ก็ ต้องขออภัยมาด้วยเพราะความ การกระทำอย่างนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นสิ่งที่จะ ทำให้นักเรียน ได้ มีจิตใจไม่ดีนะครับแต่ว่าด้วยความตั้งใจของคุณครูเองเนี่ย ก็คือต้องต้องทำอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ในวาระ ขึ้นจะขึ้นปีใหม่นี่นะครับ ก็ผู้อาจารย์ก็พูดมาเยอะแล้วก็ขอปิดท้ายด้วย ขอให้ ศิษย์เก่าทุกคนนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ นึกอะไร สมความปรารถนานะครับดังที่คิดที่หวังตลอดไปครับขอบคุณครับ
รอสักครู่นะครับ อ่าครับก็ขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะครับผมนี้เราก็ทางกลุ่มของเราก็มีของที่ระลึกนะครับที่จะมอบในการแทนการขอบคุณนะครับ กับอาจารย์ก็เรียนเชิญประธานรุ่นนะครับนะ คุณอ๋อย อ๋อมอ่าแสดงว่าเขาพิมพ์ผิดผมก็ว่าอ๋อมนะแต่ว่าขึ้นจอเป็นอ๋อยผมก็เอ้ยเราจำผิดหรือว่าหรือว่าอะไรโอเคอ๋อมเนี่ยผมจำถูกแล้ว แต่ว่า น้องๆพิมพ์ชื่อผิดนะครับนะก็เป็นประธาน อ ของของรุ่นเรานะครับผมก็เชิญคุณอ๋อมมอบสิ่งของที่ระลึกให้อาจารย์นะครับ อ่าดีละท่านเลย เราขอให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับผมนะ อาจารย์มาร่วมงานของเราทุกปีไปยาวๆเลยนะครับ ทุกทุกปีเราจะมีถ่ายภาพร่วมกับอาจารย์แต่วันนี้ผม Mini heart mini heart อ่าเคลื่อนไหวได้เคลื่อนไหวได้ เอาสดๆนี่แหละ
เอาสั้นๆนะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมืออะไรก็ว่าไป อ่าครับ